เอาล่ะครับ เอาบ่อยู่แล้วพี่น้อง เอามวลชนบ่อยู่แล้ว เอามวลชนบ่อยู่แล้วครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วมัน มหกรรมจับปลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ นี่คือเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นครับ มหกรรมจับปลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ ไปแล้วครับ เอาบ่อยู่แล้วครับ เอา ขอให้มันหมานสู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ เอ้ย คุณข้างเทิงอีกครับ คนเป็นหมื่น โอ้ย เอาบ่อยู่แล้วครับ เอาบ่อยู่แล้ว นาทีนี้ครับ คนเป็นหมื่นครับ ที่เดียวในประเทศไทยครับ โอ้ย คนเป็นหมื่นพี่น้อง ระมัดระวังกันเด้อ เบิ่งกันเด้อพี่น้อง เบิ่งกันครับ นั่นๆ ระวังมื่นเด้ พวกสมวกแหลมๆ ก็ระวังพี่น้อง สมวกแหลมๆ เบิ่งกันเด้อ เบิ่งกัน มันได้สู่ผู้สู่คนอยู่ดอก เอา ขอให้มันหมานสู่ผู้สู่คนครับ เอ้ย ระวังมื่น ระวังมื่น อันตรายแฮงครับ สมวกแหลมๆ นะเบิ่งกัน เอาละครับพี่น้อง เอาบ่อยู่แล้ว นี่ครับ วินาทีที่รอคอย เบิ่งกัน เบิ่งกันพี่น้อง โอ้ย เออ โอ้ย เออ โอ้ย เบิ่งคนครับพี่น้อง บ่ได้เบิ่งปลาดอกครับ โอ้ย มวลชนครับ มวลชน
เจ้าหน้าที่ยังทำไม่เสร็จ
เออ หลายแฮงครับ เอาละครับ เอ้ย คนเป็นหมื่นครับ
หมื่นเป็นหมื่นเป็น
หลายกว่าปะ เป็นปรากฏการณ์ที่ หาเบิ่งยากครับ ทุกปีก็บ่หลายปานนี้ครับ โพดโพครับ
ฝั่งนี้อย่าเพิ่งไปเบียดเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ต้องเก็บของอยู่ครับ ไปลงเลย ลงเลย อย่าลง อย่าลง อย่าเดินไปทางโน้น ขอไปก่อนตรงนี้ ถ้าท่านก็ไปพู้นเลย
<laughs> ล่างน้ำมุนหมด เอาเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งกัน ระมัดระวังครับ ได้สู่ผู้สู่คนอยู่ดอกครับ สมวกน้ำแหลมอะนะ เป็นห่วงสมวกแฮง